ช่วงนี้มาติดตามอีกหนึ่งประเด็นที่หลายๆคนโอ้ยกังวลใจเหลือเกิน
อืม
ประเด็นที่ว่าจะขึ้น แวต หรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือต้องบอกก่อนนะว่าณปัจจุบันนี้บ้านเรายังเสียภาษีเป็น แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าตามอัตราเก็บเนี่ยจริงๆแล้วมันต้อง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราได้รับการลดหย่อนนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าพูดถึงว่าขึ้น แวต เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลายๆคนจะแบบกังวล เอ๊ค่าน้ำค่าข้าวค่าแก๊สอะไรต่างๆทุกอย่าง
อืม กระทบค่าใช้จ่ายแน่นอนอืม
ใช่ แม้กระทั่งค่าเดินทางนะคะ ค่าคมนาคมต่างๆทุกอย่างมันจะต้องขึ้น ซึ่งล่าสุดค่ะ เรื่องนี้ทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันบอกว่าใจเย็นๆก่อน ยังไม่ปรับ แวต หรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมกับระบุว่าตอนนี้กระทรวงการคลังแค่กำลังจะปรึกษาเอ่อศึกษาปรับเปลี่ยนโครงสร้างภาษีเฉยๆ ก็ต้องมองทั้งระบบเพื่อที่จะพยายามลดความเหลื่อมล้ำให้กับพี่น้องประชาชน พร้อมทั้งสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศต่อไป ก็ขอให้มั่นใจค่ะในการทำงานของรัฐบาลว่ามีความรอบคอบและรัดกุมมากพอค่ะ ในเรื่องนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้โพสต์รูปภาพนะคะ พร้อมกับข้อความผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียระบุค่ะว่าจากข้อกังวลใจของพี่น้องประชาชนต่อเรื่อง แวต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ดิฉันได้พูดคุยหารือในประเด็นดังกล่าวกับนายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี ร่วมกับคณะที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรีเพื่อความชัดเจน ขอสรุปเพื่อชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนดังนี้ค่ะ ไม่มีการปรับ แวต เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กระทรวงการคลังกำลังศึกษาการปรับโครงสร้างภาษี ซึ่งต้องมองทั้งระบบให้ครบทุกมิติและเป็นธรรม เพื่อลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศการปรับโครงสร้างภาษีของประเทศอื่นๆ ก็ใช้เวลาศึกษาและปรับตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปเหมือนกัน นายกรัฐมนตรีก็ยกตัวอย่างนะคะบอกว่าบางประเทศเนี่ยใช้เวลากว่าที่จะปรับเปลี่ยนโครงสร้างภาษีได้ก็ สิบ ปีเลยทีเดียว ซึ่งนโยบายหลักของรัฐบาลนะคะก็คือการลดรายจ่ายของประชาชน ลดรายจ่ายและเพิ่มประสิทธิภาพของภาครัฐ ควบคู่ไปกับการหาโอกาสจากการสร้างรายได้ใหม่ๆให้ประชาชนด้วย ทั้งหมดนี้เพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพี่น้องประชาชนคนไทยขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจค่ะว่าการทำงานของรัฐบาลเราดำเนินการด้วยความรัดกุม รับฟังทุกภาคส่วน และยึดประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยของเราทุกคนค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อความที่ท่านนายกรัฐมนตรีโพสต์เอาไว้ในช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ
ค่ะ
ก็ยืนยันว่ายังอยู่ในขั้นตอนของการศึกษาปรับเปลี่ยนในเรื่องของโครงสร้างภาษีต่างๆ
อืม
ก็ยังไม่เร็วๆนี้แน่นอน
ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วก็สบายใจขึ้นนะคะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งตื่นตระหนกก่อนว่าเราจะมีการปรับภาษีเพิ่ม
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ท่านนายกยืนยันแล้วว่าอยู่ระหว่างการศึกษาแล้วก็ยังไม่ได้ปรับตอนนี้อย่างแน่นอนนะคะ
อืม